ไม่ต้องแง่ไปนะครับ อาจารย์จะมาอยู่นะครับ
ครับผม
ได้ครับ
แค่สุดนี่นะ
ต้องไหนครับ
ไปค่ะ
จะไปเหยียบมือเรา ระวังเหยียบมือเราด้วย
ออกทางนี้ไม่ได้เหรอ ออกทางไหนได้ทางนี้ออกได้ไหม ทางนี้ออก
น้ำไม่เพิ่นนะครับ ไปเอาน้ำมาก่อน ผู้ใดเนาะลูก ขอบคุณนะครับ มาเลยครับ ขอนแก่นเลยครับ บิว ขายไป
ดันแล้ว
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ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  สวัสดีครับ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  ผู้ใดเที่ยวปีตั้งกล้องไหนนะครับเด้อ ครับผู้ใดถ่ายรูปบอกเด้อ
ค่ะบ่ได้ถ่ายรูปถ่ายรูปบ่เป็น
อ๋อได้ครับได้ครับ
อาจารย์ขอให้หน่อย
เดี๋ยวเรารอพร้อมกันนะครับเนาะ ท่านในสวดอยู่ครับ
อาจารย์ก็รอ อาจารย์ก็ผู้ดีเนาะ
ขอบคุณครับผู้ใดมารอถึงเด็กเด้อ
จ้า
แต่อุดร
ได้อยู่ดอกยังไม่ได้หลาย
ขอบคุณครับ
กันได้หลายๆวันนี้แหละค่ะ
โอ้คนแน่นเลยตัวนี้
หลายครับมือ
แม่นี่เมียเพิ่น เอามาขอถ่ายไป
ขอบคุณนะครับ มีคนเยอะครับ วันนี้
นี่ก็ยังมาถ่ายรูปที่ล่ะ
วันนี้วันอาทิตย์เนาะเต็ม
ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ
ออกพรรษา
ออกพรรษาบ่อมนะครับนอกครูกลับมาเหรอเด้อ
มาที่ละแม่อยู่ไทย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เอาคุณยังไปก็ได้ดอกค่ะ
ครับ เอาได้ครับ
คุณยังให้ได้อยู่
อาจารย์ลงมาบ่าย2 โมงกว่าทำคนละแต่เดี๋ยว
เดี๋ยวให้แม่ไปถ่ายน้ำใน
มาเวลานี้ตลอดครับช่วงนี้
จ้าจ้าโอ้ยพ่อได้ไปอ่างคุณอยู่บ้าน
บ่ได้มามัน
บ่ได้มาหาเพิ่นแกน
อ่างคนอยู่บ้าน
อยากบูชานี่นะโลอาจารย์
อยู่ในห้องกระจกครับแม่ เนี่ยครับห้องบูชาในห้องกระจกครับแม่ มีอยู่ครับ
เดี๋ยวเบิกเนี่ยพร้อมกันนะครับเดี๋ยวสวดพร้อมกันนะครับ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเบิกเนี่ยพร้อมกันนะครับสวดพร้อมกันนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ กล้องนะครับ เอาเลย เดี๋ยวเขารอเบิกเนตรพร้อมกันเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวเราเบิกเนี่ยพร้อมกันนะครับสวดพร้อมกันนะครับ
ครับมาเลยครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ได้ละกล่องขอเรียบร้อยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปลุมเนี่ย จะไปหลุมแล้ว
เดี๋ยวปีกก็ได้นะครับเด้อมันยังไว ครับ
ได้เป็นหรอก
เอาหมวกปิดหน้า ไม่เห็น
เห็นเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ ครับ อาทิตย์ไปไทยประท่านกับจังไทยมาอีกรอบได้ครับเด้อ
ได้ไทยทุกคนนะครับได้ไทยทุกคนนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ นะครับเด้อ อาจารย์ได้พี่หันหน้าหาไผ ครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
เดี๋ยวเบิกเนี่ยเสียนะครับไทยรูปทุกคนนะครับ จับใบก่อนกันเลยนะครับ
เอามาเร็วมากเลยอ่ะมาได้ถ่ายรูปก่อนเลย
ไทยไหมบ่
เอาอาม่าใครอาม่าหนูใช่ไหมอาม่าหนูใช่ไหมโอ้อาม่าหนูไม่ธรรมดาเลยนะ
เต็ม
ว่าแล้วทำไมอากงหวง
ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะไอเซียวพี่ตั้งกล้องเลยนะครับ
ที่หวงไปแล้วก็ไม่ตายแม่ได้มา
ครับ ผู้ใดไทยมาท่านยังมาไทยมาอีกรอบเด้อ
เร็วมากเลย อยู่ในโทรศัพท์ ไปก่อนอาจารย์เร็วมากเลยนะ
ขอบคุณครับ
เห็นคุณหล่อไม่ได้เนาะ
มาเลยครับ
แน่ๆเลย
ขอบคุณครับมาเลยครับ
แม่ถ่ายงานอาจารย์เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยว
มาเลยครับ
มาลุ้นหวยมาอยู่นะ สนุก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สนุก
ไปไทยมาทันมาไทยใหม่เด้อครับเด้อยามเหมือนครับ
ไม่มีใครสนุกแม่ถ่าย
ไว้ถ่ายอีกรอบนะครับ มีรอบถ่ายรูปอยู่นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ จับได้ครับจับได้ครับ ขอบคุณครับ
มีรอบถ่ายรูปให้อยู่นะครับมีรอบถ่ายรูปให้อยู่นะครับเดี๋ยวเบิกเนตรก่อนนะครับ
เลขบ่ครับที่ได้บูชาปู่ สามห้าบ่ โอ้ครับติดตามดูแล้ววันนี้รวยเนาะ ครับ ว่าเป็นนักร้อง ขอบคุณนะครับผู้ใดไทยมาทันยัง เดี๋ยวจะเบิกเนี่ยอ๋อรอบสองมาแล้วครับเนาะ ทำไมได้มารอบสองครับเฮงเหรอ
มาไม่ มาวันนั้นมา
ไม่เจอ
6 โมง
อ๋อครับขอบคุณนะครับ
มือถอยเลยบาท
เนี่ยครับ
จับมือซื้อหรอกจับมือ ครับ จับมือปูมาเลยว่าจะถึงเลขรางวัล
ขอบคุณนะครับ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 เด้อ
ไปบายมือน้ำแม่อาจารย์
กล้องไหนน้องบัตร
แล้วปิดมือยังไง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวนะ ครับคือนักร้องนะบัดนี้ ผู้ใดไทยมาท่านยังไทยไหม
เดี๋ยวเบอร์นี้ก่อนนะครับได้ถ่ายรูปกันทุกคน
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวจะมีรอบถ่ายรูปอยู่นะครับ
นะครับขอบคุณนะครับ ดีนะครับคนแน่นมากเลยดีนะครับ ดีแดงครับ ดีนะครับสวัสดีครับ โอ้ยทุกคนได้เลย สวัสดีนะครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เอามาหอดเดี่ยวถามก่อนถือเลขบ่ โอ้นะครับพี่น้องหลายนะครับ หอดคุณนะครับข้างหลังก็เต็มเลยนะครับเรื่องฟังพี่ฟังนั่นนะครับกะมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ นะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพเนี่ยนะครับเด้อ มือสั่นบัดที่นี่คนหลายๆนะครับบ่มีพื้นที่ยืนเลยนะครับเนาะ ผู้ใดบ่มีหมองยืนไม่ยืนให้หัวใจอาจารย์ก็ได้เด้อ ว่ายังไง คิดสดๆเลยนะนี่ไอ้ เดี๋ยวเข้าถึงไหลก่อนเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งเด้อ อาจารย์ขออนุญาตเซตกล่องแป๊บหนึ่งครับ โอ้คนละเซต นะครับแป๊บหนึ่งนะครับเด้อ ใส่รหัสไว้เด้อย่านเมียเปิดเบิ่ง นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ วันนี้อาจจะ ดูแออัดนิดนึงนะครับเนาะคนหลาย เดี๋ยวนะเอาปรับแล้วก็ไปแบบนี้ ที่นี่ปั๊บ แสดงลิงก์เลยปั๊บ เดี๋ยว ก็วันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับบรรยากาศก็คนเยอะมากออกไลฟ์สดนะครับเด้อไลฟ์สดเด้อ เดี๋ยวเพิ่งทางนี่นะบัดเนี่ย นะครับวันอาทิตย์ก็คนแน่นครับแน่นกว่าเมื่อวานนะครับโอ้พี่น้องเพิ่นมาทายไว้หามีคนถึงรางวัลที่หนึ่งนะครับเด้อ อ่ะ ที่นี่ อ่ะก็สวัสดีอย่างเป็นทางการทางหลังได้ยินบ่ครับได้ยินบ่ ได้ยินอยู่เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็อาจจะขอโทษขออภัยนะครับอาจจะดูแลว่าทั่วถึงอาจจะหันหน้าไปยิ้มใส่บ่เหมือนอาจจะเว้าน้ำบ่เหมือนนะครับเนาะเพราะว่าจักสิ่งหนึ่งนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยกันเข้ามาพร้อมกันเลยจักที่หันไปหาไผไหมครับเมื่อกี้ลางคนก็ดึงหูลางคนก็ดึงตานะครับ <laughs> กะนะครับเลขงวดนี้กะ หลายคนเห็นแล้วเนาะครับเส้นเนี่ยซุ้มแม่นางอยู่แล้วถือทุกงวดนะครับให้บ้านศีซ่าว่าเป็นปอบด้วยป่ะเนี่ย ถ้าถืองวดหน้าก็สิขี่รถถังมานะครับเนาะ งวดหน้าก็จะเป็นงวดที่9นะครับผู้ลังคนเนี่ยส่วนมากนี่ก็ถือผู้ลังคนยังมาถือได้ขนาด8งวดนี่เพราะว่าหยัง ตัดออก เพราะว่าหยังอาจารย์บอกว่าอย่าตัดออกเด้อ เจ้าอยู่ในย่ามเด่น4 6ออกแล้วกูตัดออกซื่อๆนี่ มันจังออกมาที่นี่ เพราะมาถือเลขลูกกระดาผัวกระจมเด้อนะครับซื้อมันถือแล้วเขาจึงถือว่าปล่อยวดานะครับ เลขนี้อยู่4คู่บอกอยู่เสมอห้ามตัดออกผู้ใดตัดออกออกตัวนั่นล่ะ นะครับก็คือว่า4คู่นี่เขาสามารถซื้อเมื่อได้ อาจารย์รับรองว่าบ่ถูกครับ4คู่นี่เขาซื้อให้มันเหมือนคือกันถือก็คือถือบ่ถือก็คือแล้วไปเอางวดหน้าจังสี่นะครับดีก็ไปตัดออกแล้วมันถือเพราะมันถือแล้วนอนกับว่าเราใครกูว่าตาจะจมอยู่มัดมือแบบนี้ใครกูเสื้ออาจารย์ซะเล่ากับว่าอยู่ นั่นแหละนะครับก็คือว่างวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์นะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์นะครับก็จะมี08 07 78แล้วก็04นะครับเลข3ตัวมี078กับ084นะครับ078กับ084ย้ำอีกครั้งซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ศูนย์ความน่าจะเป็นทายว่าเดาว่าน่าจะล้านเปอร์เซ็นต์นะครับน่าจะล้านเปอร์เซ็นต์มีศูนย์แน่นอนนะครับ ครับนะกะ แล้วตัวนี้นะก็จะมี08 07 78แล้วก็04นะครับมากสุดเม็ดเดียวเขาก็คือ08เนาะแต่ถามว่าอาจารย์มากหยังปีก้อนนี่มันออกหยังจำได้บ่ ปีก่อนออก10670ล่าง อาจารย์ก็เลยมา7007 7007นี่มีที่มา ถ้าเขาอยู่ในถ้ำในถ้ำนั่นคืออาจารย์คนก่อนท่านอาจารย์แหม่มปู่ใหญ่พ่อผมเราเสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่อายุ 43 มันเกิดเราคือ 07 ตุลาปีก่อนมันออก 70 ผมก็ถือหลายล้านแล้วมื้อนี้ออกพรรษาเป็นการดีนะครับที่ปู่เพิ่นกลับมานะเพิ่นเข้าพรรษาเมื่อสำนักเขาก็ยังเข้าอยู่งวดนี้เพิ่นกลับมาแล้วก็สิว่าเข้าอยู่บ่เนาะ นะครับก็คิดว่างวดนี้ถ้ามากอะขอให้3ตัวไปเลยนะครับส่วนมือนี้มาแล้วนะครับ หลายคนก็อาจจะเห็นถูกปูแน่ใน TikTok ในอย่างที่เพจปลอมเขาไปลงนะครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับ อาจารย์น็อตตี้ไม่ทักหาใครนะครับเด้ออย่าไปหลงเสือ add เพื่อนไปอู้กูดีใจอาจารย์ทักหากูพอข้าวมันขายเลขให้อู้กูดีใจกูซื้อเลขนะอาจารย์จังถือกูนี่เขาจังว่าใจบักอาจารย์โกงกู้พนาโพดเฟซแบบนี้นี่ นะครับพอเปิดบัญชีบัญชีที่โอนไปนางสาวพระอาจารย์คือเป็นนางสาวเนาะนะครับเพจปลอมเด้อนะครับเพจจริงบ่ได้เฮ็ดเด้อเมื่อนี้ก็จะเนียนนิดนึงนะครับเดี๋ยวทุบกำแพงออกเข้าเงินนา ยืนที่ถนนหมดแล้วแบบที่นี่ นะครับก็ งวดนี้นะครับก็มักถ้าตำแหน่งที่มันมักออกก็คือ04สังเกตว่า8งวดที่ผ่านมาจะออกตำแหน่งนี้เหมือนเลยเลขเราจะมีอยู่2ชุด ไม่ได้มีหลายชุด2ชุดคืออะไรเลขธูปอีกชุดหนึ่งนะครับเลขธูปมือนี้มาเดี๋ยวยกมือแล้วก็ท่องน้ำกรดอายกมาเด้อ นะครับนี่คือเลขธูปไปตัดเลน24 21 41เขาสามารถตัดเลนได้หลายคนถามว่า มันมีว่าไม่มีซ้ำนี่หรอครับคือเขาให้อยู่2ชุดซ้ำนี่ระหว่างเลขธูปกับเลขชุดศูนย์นะครับมักชุดไหนก็ซื้อเอาผู้ใดมีทุนก็ยังเก็บไปหมดนะครับ แต่ผู้เราคนมันบ่มีทุนเอาหมดก็ได้แต่ว่าซื้อตัวละ5 บาทมันก็เอาได้ครับ แต่ว่ามันอั้นงวดนี่ก็ได้ข่าวว่าอั้นเซลสะเลยนะครับคนก็มาได้เต็มอยู่เลขอั้นอาจารย์ซอยมาได้นะครับของงานแล้วก็ย้ำอีกเทื่อนึง นะครับผมบอกไปก่อนว่าเลขมีเข้ามีหลุดเป็นแค่แนวทางชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะครับมีเข้ามีหลุดอาจารย์ไม่ได้การันตีว่าสีเข่าและ